กินก้อนเที่ยง แล้วบัดนี้กินก้อนเที่ยงแล้วเขากินอาหารเที่ยงแม่นบ่เสร็จแล้วเขาไปกินอาหารแลงนั่นล่ะคือโตปัญหาล่ะ กินเข้าไปประมาณจักหลังครึ่งชั่วโมงมันมาล่ะ ลุ่ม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 ปวดลุ่มลุ่มลุ่มปวด มันออกดีจริง ๆ นั่นคือความประทับใจ ปกติคนเราเนี่ยเรากินอาหารทั้งวันบางคนกินทั้งวันเลย ขี่มือละเทือโมเจวันไปอยุใสเออ แล้วบางคนนี่ชอบนั่ง นี่ก็ชอบนั่ง นั่งจนพุงยื่น เพราะว่าเรากินเข้าไปเสร็จเนี่ยไส้มันวนอยู่ในลำไส้เราเนี่ยเนี่ยมันวนมันกอง กินปุ๊บมันก็กองกองมันดันเข้าออกมา แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอกินกาแฟซองหนึ่งมันทายซีเถือ เออทายซีเถือเขาก็เลยมานั่งคิดท่านี้เป็นคนที่อยากรู้อะไรต้องรู้ ด้วยนิสัย กูหากันนะกาแฟซองเดียวเนี่ยมึงสิมาเห็นเห็นกูขี่มือละซีเถือมันเป็นได้จังไดมันขี่อีหลีก็เลยไปดูในส่วนผสม ส้มแขกมีอยู่ทุกบริษัท ส้มมีอยู่ทุกบริษัท แต่ตัวที่สำคัญในส่วนของกาแฟตัวลดพุงตัวนี้ เป็นสารอาหารที่ร่างกายเราต้องการ เป็นตัวช่วยทำให้ระบบย่อยของเราในลำไส้ดีขึ้น ลำไส้เฮาเนี่ย ดูดซึมสารอาหารใดถ้าบ่ดี มันก็บ่ขี่บ่ได้ แต่ว่าขันมันเปิดแล้วเฮ็ดให้ลำไส้เฮามีตัวดูดซึมดี มันก็ขี่ก็ถ่ายดี กินมัดมือก็ขี่มัดมือคือกันบ่มีผลเสีย ก็คืออยู่ข้างกล่องนะคะ มันจะมีคำว่าโครเมียมพิโคลิเนตเป็นสารอาหารที่ร่างกายเราต้องการ ทุกบริษัทเขาจะใส่แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ของเราใส่สองเปอร์เซ็นต์นี่คือตัวที่ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ อันนี้คือความประทับใจเด้อเออบัดนี้บัดนี้พ่อบอกปุ๊บทีมงานอยู่สมุทรปราการ อาทิตย์ละร้อยกล่องอายุกรุงเทพอาทิตย์ละห้าสิบกล่อง โควิดมาโรงงานกับปิด เดือนละสี่ร้อยกล่องข่อยเหลืออยู่ห้าสิบ <laughs> แต่ก็ยังสั่งกันอยู่ ยังสั่งกันอยู่ไอ้นี่คือข้อดีของสินค้า แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ประทับใจที่สอง ก็คือเครื่องสำอางที่พูดเมื่อหัวเมื่อต้นเมื่อต้นห้อง